อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะฮะ แล้วก็ชาว YouTube ชาวไทยทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวนะครับ เป็นหูฟังไว้สำหรับเล่นเกมนะครับ มาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ตัวนี้ ที่ผมเอามารีวิวนะครับ เป็น หูฟังเกมมิ่งนะครับ กับโทรศัพท์นะครับ จะเป็นตัว รุ่นนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ จะเรียกว่ารุ่น GM D2 นะครับผมกับตัวนี้ GM D3 นะครับผม ซึ่งเราจะมาดูว่าไอ้สองตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเทสไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับผม ก็เจ้าตัวเนี้ยนะครับผมตัว ดี ทู เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับที่ผมถือเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ ตัวที่ผมเอามานี่รู้สึกจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนเจ้าตัว ดี ทรี นะครับ ดี ทรี ตัวนี้จะมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ จะมีสีที่พิเศษเพิ่มเข้ามาคือสีโกก็คือสีตัวนี้เลยนะครับ ถามว่า สอง รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับ เท่าที่ผมมองนะครับผม แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเลยนะครับว่าตัวหูฟังมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มที่ตัว ดี ทู เป็นตัวแรกนะครับผม ก็ สองตัวนี้นะครับ ราคาครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกว่าบาทนะครับ เราจะมาดูว่าคุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วไมโครโฟนมันจะเป็นไงนะครับผม เราแกะนะครับผม นะครับ ตัว ดี ทู นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะพบกับตัวหูฟังนะครับ แล้วก็ มี นี่ครับ ซิลิโคนหูฟัง มีอยู่สามขนาดนะครับ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ หูใครเล็กก็ใช้ขนาดเล็กนะครับ อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า นี่ อ๋อนะครับ ไมค์มันแยกมาสามารถถอดได้เป็นคล้ายแจ็ค สามจุดห้า นะครับผม ก็คือนี่จะเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือใช้เวลาเล่นเกมนะครับ พูดไมค์นะครับ ปกติไมค์โทรศัพท์ธรรมดาอยู่ตรงตรงปกใช่ไหมไม่ค่อยได้ยินนะฮะ อันนี้อยู่ตรง ตรงนี้เลยคล้ายๆแบบ headphone นะ head head ไอ้ที่ไว้เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าจะใส่ประมาณนี้ ใครไม่ใช้ไม่เล่นเกมครับ ถอดออกนะครับ ไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ฟังเพลงทั่วไปก็ใส่อย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ มานะครับ ก็ ยังคงมีนะครับ ปุ่มตรงนี้อยู่นะครับผม ก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม อ่าเขาเรียกว่าอะไร ปุ่มคล้ายๆ stop play หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาลองเสียบว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเพลงนะฮะผมว่าเสียงมันอะถือว่าดังโอเคมากนะครับ เบสก็ประมาณแน่นๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ผมจะจี้ไมค์นะ นี่นะครับ ดังนะ ดังอยู่นะ ได้ยินป่ะ อ่า นะครับ แต่แต่ผมว่าหูฟังมันใหญ่ไปหน่อยนะครับผม เวลาเล่นเกมแล้วก็เสียบนะครับผม นี่เสียบเข้าไปนะครับ นี่เสียบนะครับ เล่นเกมก็สมมติมือถือนะครับ เล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไมค์ก็พูดไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูรุ่น ดี ทรี กันต่อว่า เวลาใส่ฟังเพลงเสียงมันจะเหมือน ดี ทู ไหมนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูรุ่น ดี ทรี นะครับผม อันนี้มันเขียนว่า Audio Mix ด้วยนะครับ ตัว ดี ทู ไม่มีนะครับ มันต่างกันยังไงวะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือใครมีข้อมูลเสนอแนะอะไรก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็เจ้าตัว ดี ทรี นะครับ กล่องมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือจะมีจุกยางนะครับ มาให้สามขนาดนะครับผม เอาออกไปนะครับ ไมค์นะครับ ก็แยกมาเหมือนกันนะครับผม อ่า นะครับผม แล้วก็มาเป็นตัวชุดหูฟังนะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาเทียบกันดูนะครับว่าขนาดมันจะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะครับผม อันนี้คือ ดี ทู นะครับ ดี ทู อันนี้คือ ดี ทรี นี่ ถ้าผมมองนะครับ ขนาดเท่ากันเลย ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ แต่ว่าเรามาลองลองดูคุณภาพเสียงนะครับ ว่ามันจะออกมาชัดเท่าตัว ดี ทู หรือไม่นะครับ จากที่ผมฟังนะครับ ตุกี้ตุกี้ ดี ทู ครับ เสียงชัดมาก เวลาเล่นเกมเนี่ย มันน่าจะออกแยกซ้ายขวาดังชัดเจนนะครับ เล่น พับจี อะไรพวกเนี้ย แหม เสียงน่าจะได้ยินแบบไกลกว่าหูฟังธรรมดานะครับผม มา เดี๋ยวเราลองมา อันนี้ผมเทสเป็นฟังเพลงเอานะครับผมโอ้อันเนี้ยตัว ดี ทรี นะครับ จากที่ผมลองฟังนะ ผมคิดว่าเร่งเสียงสุดนะครับ มันจะเสียงดังกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะครับ เจ้าตัว ดี ทู นะครับผม คือเสียงมันดัง ดังมาก ดัง ดัง ดังกว่าตัว ดี ทู มากเลยนะครับผม อ่ะ ผม ผมไปลองฟัง อ่ะ นะครับ ออกนะ ออกมาสองข้างนะ นะครับผม เหมือนกัน เหมือนกับตัว ดี ทู นะครับ เวลาจะเล่นเกมเราเสียบไมค์เข้าไปนะครับผม ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ไมค์ก็ดัดได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวหูฟังสองรุ่นนะครับจะเป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับผมเป็นเจ้าตัวรุ่น ดี ทู คือตัวนี้นะครับผมมาด้วยกันสามสีกับ ดี ทรี ตัวนี้นะครับซึ่งราคาต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับต่างกันประมาณหลักหลักสิบนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับหูฟังนะครับเป็นเกมมิ่งนะครับผม เป็นยี่ห้อนะครับอ่าน่าจะเป็นยี่ห้อตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม เอ เค แซด อะไรทั้งอย่างนะครับตัวนี้ นะครับกับ อ่าตัวนี้นะครับสองรุ่นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็คือเจ้าตัวรุ่น จี เอ็ม นะครับ ดี ทู กับ ดี ทรี แต่ถ้าถามผมว่าจากเท่าที่ฟังที่เทสลองลองฟังเสียงเพลงผมชอบตัวไหนผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเสียงมันดังกว่านะครับผม ก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือ Subscribe ให้ผมก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ